เอาดิไอ้แม็กไอ้แม็กจัดดิไอ้แม็กแม็กจัดดิแม็ก
พาเพื่อนไปโรงเรียนอื่น
เฮ้ยเฮ้ยเธอเธอเธอ นี่นี่เพื่อนเพื่อนผมสนใจเธอเนี่ย
เนี่ยแม็กอะแม็กอะ
เออเพื่อนผมสนใจเธอบ้านบ้านเพื่อนผมมีลัมโบกาลากินีอะสนใจ
<laughs>
สนใจ สนใจไปนั่งลัมโบกาลากินีเปล่า เฮียเปิดประทุนด้วยล้อล้อข้างเป็นล้อเหล็กอะ
รอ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 
ที่บ้านนอกเราเรียกควยเหล็กอะ
ยี่นี่ปั่นจัดเหรอ
เครื่องกัน
รอครับรอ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  รอรอรอ
แม็กก็โหลตลอดเลย แม็กรั่วเนี่ยแม็กอะโหลตลอดเลยเนี่ยแอดมินเขาไม่อยู่แล้วคือ
ปะปะมาอยู่รูรูใหญ่
นะ
ฮะ
อะไรใหญ่ๆนะ
รั่วไง รั่ว ปะไม่ได้แล้วรูมันใหญ่
อ๋อ ตกใจหมด อะไรอะไรเห็นใหญ่ๆไม่ได้
กูก็คิดไปไกลเลยเพราะว่าอยู่ว่าปะ ปะไม่อยู่รูใหญ่อ๋อก็นึกว่าอะไร มันใหญ่แค่ไหนกันเชียววะ
เท่าฝา
ดูได้ไหม
โห
ได้ไหม เอ๋ถ้าฝาโอ่งรักษานะมึงไงแม็กว่ามึงน่าจะรั่วโคตรรั่วแล้วอ่ะอันนั้นไม่ได้รั่วธรรมดานะโคตร
เดี๋ยวเป็นรั่วเยอะ
เฮ้ยมันมันยืนถือมือถือยังไงวะ ยืนคุยโทรศัพท์หน่อยดิ
กด N กด
กดไงเนี่ยเธอ
N N
อ๋อกดตัว N เหรอ เย้
เย้ไอโฟน
มันมันต้องใช้ฮีโร่เหรอ
เยี่ยโคตรดังเลยลำโพง
มันได้ทูแพลทูแพลอะสักหน่อยเวลาเปิด
ต้องใช้ฮีโร่
ยี่จะรั่ว
อะไรนะแม็กมึงอะไรเฮียฮีโร่ฮีโร่อะไรวะฮะ
ใช่
เครื่องห้าร้อยอ่ะ
มึง มึงรั่วแล้วนะ ฮีโร่อะไร
ฮีโร่ซูเปอร์แมนอ่ะ
เพื่อน เฮ้ยแล้วแก๊งเรามีกันสี่คนแล้วแก๊งสอง
เอาวะเริ่มเปิดแล้ว
ซูเปอร์แมนซูเปอร์แมน
เฮ้ยเราสร้างแก๊งเราไหมเป็นต้องเป็นเด็กช่างอ่ะเออ
เออจริงไม่อยากเป็นเด็กช่างอ่ะเฮ้ย
ได้อยู่
แล้วมาถือเคียวทำไมพี่ไปตัดหญ้ามา
เออใช่ใช่ใช่ไปตัดหญ้ามาไปตัดหญ้ามา
เฮ้ยเฮ้ย
ไปแก้ศูนย์มาไอ้เหี้ย
หรอหรอหรอ
เช็คของเหรอ
ไปแก้ศูนย์มาไปแก้ศูนย์มา
ฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหลครับฮัลโหล
ป่ะป่ะไปไปไปนี่ไปโมงใน
ไอ้เหี้ย
ขโมยเกงใน
เมาเมาเมาสาว
ไปขโมยเกงในอยู่เลย
เดี๋ยวผมให้แม็กเคลียร์แม็กเคลียร์กับมันดิ
ไหนนะ
แม็กเมสเซนเจอร์จำไหม
เนี่ยไอชุดขาว
เออเออ
ไหนไหนไหน
ได้ยินปะ
ได้ยินครับได้ยินได้ยิน
เรื่องแค่นี้อ่ะ
เอ้า
เอ้ยเหี้ย กูเหนื่อย
วันทุคอวันทุคอวันทุคอ
โหลครับ
ไว้
เกี่ยวเขี้ยวมาดูคอ เหี้ยอะไรวะไอ้สัตว์
ไม่มีใครเอามาลงจริงๆไม่มีใครเอามาลงจริง
กับโอยเกงในแล้วไอ้เหี้ยไอ้สัตว์